สวัสดีครับพวกเราโอสกลับมาครับคลิป battle ประกาศวันนี้มาอยู่กับ ที่คอมเมนต์เรียกร้องนะครับผม Blangdmire Phantom กับ Blangdmire ร่างแรกนะครับผม เป็นไงไปดูเลย สตาร์ทอัพประกาศ คนเล่น วายต่อ เป็นจั่ว
อะไรนะ
ไอ้เหี้ยสามร้อยคิวทิ้งไลท์
คือมันใบ้มาในการ์ตูนแล้วใช่ไหม
ฮะ
ใส่ที่ใส่ painkiller ไม่ได้ใส่เลยใส่
เออจริง
หล่อนไอ้เหี้ย
<laughs>
ไร ไก่
สุโอเคไม่มีตังค์ซื้อหมา
เอาเลยยี่สิบเอ็ด
เขาเลย
ที
โกงอันนี้โดนละ
เอาว่า เอ้ยผมพูดเนิ่มๆอย่างเงี้ยผม roleplay โชว์อยู่
เบียว
เผื่อจะโหดๆแบบโชว์บ้างนั่นเดโมไน
เบียวนันเดโมไนสกิลโฮแรปเตอร์ทำงาน
ไม่มีละ เฮ้ยคุณก๊อปผมทำไม
เอาพระจันทร์หนึ่งใบเข้าโซ
ก๊อปทำไม
ผมไม่ได้กอล์ฟคุณเปิดสามผมเอาพระจันทร์เข้าเลย
คุณก๊อปชื่อ
อ๋อ โอ้ผมคือแฟนทอมไฟเตอร์ไง ลายออเดอร์พระจันทร์เปิดท็อปเด็กห้าใบ
งั้นผมก็เป็น Phantom Buster Overlord Fighter
What the fuck ชื่อยาวจัง
พี บี โอ
โอเค ชื่อสั้นเกินเปิดห้า หยิบพระจันทร์หรือแบงค์ใหม่
อ่ะเอาไป
ได้เหรอ
หยิบแบงค์ไม้
โอ้โหหยิบพระจันทร์ดีกว่า ตัดไม่คืบ เปิดห้า
เริ่มเริ่มก่อนเอาใหญ่เลยนะไอ้สัส
เดินกรูเร็วเปิดห้าหยิบพระจันทร์หรือแบงค์ไม้ สับกอง เพลงคิลเลอร์โปรแม็ก แปดเผา แปดเผาแปดเผาแปดเผาสิบแปดมากสุดยี่สิบสาม เอ้ยมากสุดสามสาม แปดเผา สิบแปด
หนึ่งลูก
กระจอกแสไอ้เหี้ยไม่มีจิกเกอร์เลยเฮ้ย
ยาโสกับไดโกชูวเน
เอ้ยก็เดอร์แล้วไอ้เหี้ยเอ้ยโกงแล้ว ได้เล่น วิลเล่าผมกลัว
ยี่สิบแปด
แปดเลยเหรอ
สิบห้าสิบสามผมเล่นออเดอร์
ได้สามสิบ สแตนดอร์ ไอสัตว์จอย ทิ้งไร ฮิโรอิชิไตบันโชโนมือ
เออ
を告げる万象の光。ライド。
救済のゼロ、ブラグドマイヤーファントム。
คิวเซโลเซโลเวลาคือตัวใบยาฟันทม เปิดสาม ใบขึ้นมือ ใบสับเลยทิ้งก็ได้เอ้ยเออว่ะเลยทิ้งไม่ได้นี่ว่ะ ทิ้งดีกว่า
แล้วก็ดัน ดันให้ป้อมมันเคลียร์
ออเดอร์เป็นเจ็ด
เขาเลยซ้อม
เทียร์ฟอร์ สวัสดเปิดห้า
อันนี้มันแล้วแต่ ก็การทำมิ่ง
โคซามู
ขี้มู
สกิลซามูเคาน์เตอร์บลัส
skill ของขี้มู
ให้ฝั่งเป็นเกรดสองหรือสูงกว่า โชว์แบ็คไมล์เป็นไรหน้าหรือเป็นแวนเป็นแบ็คไมล์จากเล็กสองใบ ว้าหนึ่งใบขึ้นมือใบเข้าโซลง
โชว์แบงค์มาในไลน์ไลน์
กอง ขี่แคปขี่แคป สกิล vanguard ทำงาน
ไม่ลอยไปแดกใครมาสี่ตัว
สี่ใบ สี่แม่มึง
เว้ย
เฮ้ยขยับขึ้นข้างหน้าจากนั้นจ่ายสามจี้แฟนทอมสกิล ชุบ หมา เต้สิบแปดยี่สิบสาม
ฟอนหลัง
โกงใช่ไงเด็ม เออมันฟอน ว่า
<laughs> ที่สิบแปดอ่ะ
เออเอ้ยยี่สิบสามยี่สิบสามเอ้ยอันนี้ยี่สิบแปดด้วยไอ้เหี้ยโกงไอ้เหี้ย
ไม่เอาเลยลิฟต์
โกงไอ้เหี้ย สิบห้ายี่สิบสาม วันเต้
เข้าเหรอ
ผมจะเปิดตัวบูธไง
เฮ้ย
นี่โซบาโซบาส เฮ้ยตัวนี้ดิ เปิดสาม ป้าบ
<laughs>
ไอแสด
ตีคนละเท่าไหร่ครับข้าง
หมื่นห้า แวนยี่หกสามสิบเอ็ด
เข้าเลยครับ
ทวินไดเฟอร์เช็คเซกันเช็คคิริคอลทิกเกอร์
โอ้ ย
คีแวนพลังข้าง ยี่ห้าแล้วตีเข้าแล้ว
ขี้พลัง
จบเทิร์น เช็คก่อนไปสอง
ไล เซโรอุเมชาแบรงโดมายา
根源へ至る万象の無ライド。ゼロの運命者ブラグドマイヤー。
สาม ได้จั่ว
เกมที่เราเปิดเยอะไง เกมนี้ได้เปิดไม่เจอ
ถ้าเราดันคลิปสูงไว้ใช่ไหมพี่มันก็เบียดเบียดได้ตัวมันอยู่ประมาณนี้พี่มันอยู่ใกล้ป้อม แล้วก็พยายาม ดันคลิปไว้ก่อนแล้วก็
จั่วสอง
พี่ต่อใช่ไหมพี่เก็บคลิปพี่ต่อใช่ปะอันนี้ก็ไม่เอาละ
無料行きたい。万象の一
แวบ แวบแวบ เอาเดี๋ยวแล้วกัน
ก็เด
ฮะ
เลือกสอง
จั่วหนึ่งจั่วหนึ่ง
เฮ้ย เบียวแหละ ไอ้สี่เมตรว่า เฮ้ย ทีนี้ไล่ไปแล้วหรือเปล่า
เชิญที่แล้ว
อ๋อพอดี
ไม่
โชโนฮิคาริ
ตีเลย จั่ว
โอ้ยโดนบาด แหว่งเข้าเลย
ฮิวหน่อย คีแมนพลังข้าง
อีกละฟอนต์ยิ
เก่ง สิบแปดยี่สิบสามโอ้ยพีจีแล้วเหรอ
เยพีจี เออเธอหน้าโดน
จบแพทเทิร์นจบแพทเทิร์นจบ
เธอหน้าโดน
ไม่มีเธอหน้าแล้ว
เฮ้ยสกิวัตทาจะได้
ยังไม่ได้เล่นเลย กูยังไม่ได้เล่นเลย
เตือนจัว สามเจ เพอร์โซนาอะไร แบงค์ไม้แฟนทอมโอ โอฮะโอฮะโอ ไม่มีว่ะเฮียออเดอร์เปิดห้า โอ้โหเปิดห้ามาทิกเกอร์สี่
แม่งแรงเหมือนเดิมเลยอยู่ตรง
เนี่ยผมด่าผมด่าตีไม่ไหวว่ะ ตีไม่ไหวว่ะ
คาราบาเทคแวน
เว้ยไม่กลาง
ลองดิจิมอนหรอ เราไม่อยากชิงขาด
ไม่ได้ที่ไม่ค่อยไหวว่ะ
ดูดิ
ไอ้เหี้ย
เหมือนจะตาย ไม่ได้เล่นอีก
สี่ใบ
ชื่อบาลังโซน
จากนั้นแฟนทอมสกิลอาโซ
อะไรพี่ เมื่อกี้แบบไอ้เจ้านั่น
ตีให้ไปสี่มันก็เหลือสามโปง
ทุบ
แต่ damage ไม่พอ ตีมันไม่ไหวอะ
คิวหนึ่งดาเมจ คาราบาหนึ่งเปิดสอง
ไอ้เหี้ย อะไรวะเนี่ย
คอเทนิลอเดอร์โซบัสหนึ่งเปิดห้า
เล่นเหี้ยโลก
ไอ้สัส
ก็อากาศ
<laughs> ก็อากาศแน่ บันโชโนฮิคาริ แปดสิบสองสิบสองฐานะบวกหมื่น
เหี้ยจอมัน
เอาล่ะ
ก็ซอยน้องไป พี่ก็แค่เล่นตรงๆแบบดิตรงๆไปพี่
สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบ
อีกข้าง
สิบหก ยี่หกสามหกสามหกสี่หมื่นหนึ่งยัดเป็นสี่หมื่นสามได้ เอ้ยบูทเลยดีกว่า สิบยี่สิบ
คีพลัง
แจ็คเปิดสอง เออ แบบการตัวนี้ตักเกอร์สกิลฮาโซ โดดจากนั้น โดดตาม
เป็นเท่าไหร่บ้างทั้งหมด
แวนสิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดสามเจ็ดแวนสามเจ็ดสองคลิ
ข้างเท่าไหร่
อันนี้ สิบหก ยี่สิบหกสามหก สามหก สี่หนึ่งสี่สามได้ อันนี้สิบแปดยี่แปดสามแปดสี่แปดสี่แปด สี่สี่สามสี่แปด บันโชโนฮิคาริ
อันไหนสองคีย์แรกอันนี้
อันนี้สองคีได้ ทวินได้เฟิร์สเช็คเซคันเช็ค เต็มที่กองไอ้สามสองพัน สี่แปด สามจี้สองขี้ เออแซกไงเดม สี่สาม
ทำฮิวก่อน
เฮ้ยกายไม่พอเหรอ เต็มกอง หรือเปล่า โอเคผมก็จบแล้วคลิปมาได้ประกาศแล้วผมเป็นฝั่งแบงค์ไมล์ สันทอมที่นะไปนะผมสำหรับแบงค์ไมล์นะผมก็เป็นของใหม่จากบล็อก ดี แซด บี ที สิบสามนะผมก็เคยอธิบายไปแล้วนะผม ก็เติมของใหม่นะผมส่วนพระจันทร์ก็ใช้ หัวแรหรือ double rare ก็ได้นะผม double rare ก็ดีกว่าถ้ามีงบนะผม แล้วก็เติม เกาะดำนะผมคาเบกนะครับผมก็ ฮาเวฟได้เก่งมากนะครับผม
มันเอาของใหม่มาฆ่ากู
ใช้เป็น คนดูขอ
ไอ้สัส
เดี๋ยวผมก็ตอนนี้
เริ่มหลังก็แพ้ได้ไอ้เหี้ย
ตอนนี้ขอบคุณสถานที่ครับร้านเจริญการเกมครับผมสวัสดีแล้วทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบาย
เช้า